ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงตำบลบุงอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญโดยกิจกรรมมีการร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดขยะกวาดใบไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดสำราญนิเวศให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามสำหรับกิจกรรมในเทื่อนี้แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีและความมีน้ำใจในสังคมไทยรวมถึงความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการมุ่งสิทำประโยชน์แก่ส่วนรวมเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคมและความเป็นอยู่ในชุมชนให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่และนอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติให้กับคนในชุมชนให้มีความสุขยั่งยืนสนองพระราชปณิธานรักษาสืบสานและต่อยอดซึ่งการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ซอยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนและกทุกฝ่ายตระหนักและให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่บริเวณดังกล่าวค่ะ